ปั้นสดเลยอ่ะ นี่ค่ะเขาปั้นเป็นลูกอย่างนี้เลยเขาทำปั้นสดเลยงานเขามีถึงวันที่สิบสี่นะ นี่
อันนี้เป็นไส้ทุเรียน
อุ้ยอันนี้ไส้ทุเรียน นี่ค่ะเดี๋ยวเขาทำให้ดูโอ้เขาปรุงเป็นแผ่นแล้วก็มาใส่ไส้อย่างนี้ ใส่ไส้แน่นๆเลยนะ นี่ค่ะแล้วคนนี้เขาก็เป็นคนห่อนี่เขาห่อเขาเก่งอ่ะเขาห่อ นานไหมกว่าจะเป็นอ่ะ
ประมาณปีนึงครับ
ห่อ ปีนึงเลยนะคนปั้นน่ะต้องปั้นปีนึงจับดูแป้งลูก นี่ค่ะ ก็จะเป็นมันก็จะมีไส้ทุเรียน นี่ค่ะก็ทำอบอบด้านหลังนะนี่ค่ะแล้วก็ทำสดใหม่อันนี้เขาจะเป็นไส้ชาเขียวแล้วก็มีถั่วดำชิ้นละสิบบาทนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะมีไส้เลย อ่ามีฝอยทองมีถั่วไข่เค็ม มีอะไรนะฟักทองมะพร้าวอ่อนแล้วก็ถั่วไข่เค็มแล้วก็เผือกแล้วก็อะไรอะฟักทุเรียน ถั่วเหลืองถั่วแดงแล้วก็มีไส้ไก่ด้วยเอาละ นี่ค่ะร้านเขาอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะ อ๋อสหรัฐเปี๊ยะปั้นสดอ๋อเขาปั้นใหม่ๆสดๆเลยตรงนี้นะทำไปอบไปเลยนะคะนี่ค่ะมาอุดหนุนกันได้นะ เนี่ยค่ะ ไปอบไปอ่ะโอ้ทุเรียนเหลือแค่นี้แล้วไม่น่าก็ถึงต้องรีบปั้น รีบปั้นเลย เต็มเลยเต็มเลย มีไส้ไก่ไส้ถั่วแดงแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองแล้วก็ทุเรียน ฟักทองแล้วก็มีถั่วฟักด้วยมีไข่เค็ม ฝอยทองแล้วก็ถั่วไข่เออเออลมควันด้วยนะแล้วก็มีงาดำถั่วดำ เออมีไส้แปลกๆเยอะแล้วก็ทำด้านหลังแล้วก็เขาก็อบสดใหม่นะงานมีถึงวันที่สิบสี่นะคะงาน OTOP ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เขาจะอยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะ อะไรอ่ะเขาเรียกสนามยิงปืนอ่ะเขาจัดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เลยวัดหลวงพ่อโสธรมานิดนึงนะคะเป็นโดมห้องแอร์
ก่อนได้เลยค่ะ